สบายดีทีวีสัญจร สนับสนุนโดย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมครับ วี เจ จ๊อบจี้สบายดีทีวีนะครับกับรายการพิเศษครับสบายดีทีวีสัญจรของเรานั่นเองนะครับรายการนี้ครับผมก็จะพาคุณไปอัปเดตนะฮะถึงกิจกรรมความสนุกสนานครับของคอนเสิร์ตสบายดีทีวีสัญจรปีเจ็ดของเรานั่นเองนะครับโอ้โห ครั้งที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับเราก็ไปจัดกันที่ลานกิจกรรมนะฮะบ้านแอนบียอนครับจังหวัดขอนแก่นนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าสนุกสนานมากวันนั้นครับผมเองฮะก็ได้ไปดูด้วยนะฮะคอนเสิร์ตครั้งนั้นแล้วก็ สิ่งหนึ่งเลยฮะที่ได้ติดไม้ติดมือมาฮะดังเลยฮะที่ขอนแก่นอะไรฮะ ไก่ย่างเขาสวนกวางโอ้โห วันนี้นี่นะฮะผมก็เตรียมมาด้วยฮะซื้อมาเลยไก่ย่างเขาสวนกวาง โอ้โห นี่ฮะทาขมิ้นมาตัวเหลืองเชียวอยากจะกินเหลือเกินมันนะอะไรนะทางบ้านอยากจะกินไก่ย่างเอาตัวนี้มันเล็กไปครับคุณผู้ชมครับโยนทิ้งไปก่อนนะฮะผมมีอีกตัวหนึ่งฮะตัวใหญ่ทานก็ได้ทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลเลยนะฮะคนนี้นี่เขาดังมากใครเคยดูสบายดีทีวีของเรานะฮะกับรายการสบายดี Good Morning ตอนช่วงเช้าๆคนนี้ดังมากครับปรบมือต้อนรับครับมิสเตอร์คุกไข่ อ้าวมาเลยสัตว์เลี้ยงผมเองเชิญฮะมิสเตอร์คุกไข่
โอ้ยโอ้ยอย่ากินผมเลยครับสวัสดีครับ
มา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  สวัสดีครับผม เออนี่
อย่ากินผมเลย
อะไรกินอะไรอ่ะ
ก็ก็คุณบอกจะให้คุณดูกินผมอะ
เอ้าก็ตัวเมื่อกี้ตัวเล็กทางบ้านเขาอยากกินเขากินไม่พอนี่เอามิสเตอร์คุกไข่มาทานกันได้เห็นไหมตัวนี่โอ้โหทานได้ทั้งตำบลเลย
ไม่เอาอะอย่ากินเลยยังทำอย่างอื่นได้อีก
ทำอะไรอีกถ้าเกิดมีความสามารถนะทำได้ดีนะเราจะยกเว้นเราจะไม่กิน
โอ้ยทำได้ดิ
ทำอะไร
ผมสามารถเต้นได้โดยที่ไม่ต้องขยับหัว
เต้นได้โดยไม่ต้องขยับหัว
ครับผม
จะบ้าใครจะไปทำได้เต้นในหัวมันก็ต้องไปหมดสิเออ
<laughs> ทำได้สิ
ไหนโชว์สิเต้นไม่ขยับหัว
รับปากก่อนว่าจะไม่กิน
ถ้าทำได้ผมไม่กิน
โอเคงั้นรอดู
จัดไปเต้น
พร้อมนะครับ
ครับผมไม่ขยับหัวเฮ้ย เฮ้ยช่วงล่างเต้น
เห็นไหม
เฮ้ยหัวนิ่งหัวไม่ขยับเลยนี่หัวไม่มีการขยับเลยหัวไม่ขยับเลยดูสิ
อืม โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
พอแล้ว
เฮ้ยทำได้จริงๆด้วย
สามดอก
ดีมากงั้นเราจะไม่กินอ้าวเอาเชือกไปล่ามตัวเองไว้เสาตรงนู้นนะ
โอเคขอบ
เออ
ขอบคุณครับ
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วโอ้โหคุณผู้ชมอย่าไปกินเลยนะฮะมิสเตอร์คุกขายเขาน่ารักนะอย่าไปรับประทานเขาไปดูเขาดีกว่าสบายดี Good Morning เออแต่ว่ามาถึงตอนนี้คุณผู้ชมครับกับรายการของเราครับผมจะพูดถึงความสนุกสนานนะฮะของกิจกรรมของเราที่ไปจัดที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะวันนั้นเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าหน้างานของเราครับบูธผู้สนับสนุนที่ใจดีของเรานะฮะโอ้โห มากันเพียบเลยนะฮะแล้วก็ขนของมาแจกกับคุณผู้ชมแฟนๆรายการของเรานะฮะเต็มไปหมดเลยเรียกได้ว่าใครที่ไปวันนั้นนะฮะหอบข้าวหอบของกันนี่กลับบ้านไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับสนุกสนานมากๆเลยนะฮะ
เดินทางทุกทิศทั่วไทย กลางใต้อีสานเหนือเพื่อคุณ บันเทิงใกล้ชิดอบอุ่น ขอบคุณตอบแทนแรงใจสบายดีทีวีสัญจรไปทั่วไทยไปด้วยหัวใจให้คุณได้สุขสมสัญจรมาไกลมอบความสุขให้คุณชมหลากหลายอารมณ์สุขสมทั้งไกลไกลสบายดีทีวีสัญจรไปทั่วไทยไปด้วยหัวใจให้คุณได้สุขสมสัญจรมาไกลมอบความสุขให้คุณชมหลากหลายอารมณ์สุขสม
และที่สำคัญครับวันนั้นเนี่ยนะฮะเราก็มีการแจกเครื่องใช้ไฟฟ้ากันด้วยในงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทวอชแท็บเล็ต home theater ทีวีพัดลมไมโครเวฟโทรศัพท์มือถือแล้วก็สร้อยคอทองคำด้วยโอ้ย ดีใจครับกับผู้โชคดีครับที่ได้รับของจากเราไปนะฮะรวมไปถึงวันนั้นครับเรามีเวทีโชว์เด็ดเจ็ดแจกโอ้โหใครที่ไปโชว์ความสามารถนะครับบนเวทีโชว์เด็ดเจ็ดแจกก็ได้ของรางวัลนะฮะติดไม้ติดมือกันไปเพียบเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับอะไรนะโอ้ยมีเสียงตะโกนมาจากทางบ้านครับบอกว่าพลาดนะความสนุกสนานของจังหวัดขอนแก่นครับโอ้ยไม่ต้องห่วงครับครั้งต่อไปเราก็จะไปจัดกันอีกนะครับคุณผู้ชมคราวนี้ห้ามพลาดนะฮะในวันเสาร์ที่สี่มีนาคมนี้นะฮะที่ Big C Super Center อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับศิลปินที่ไปในงานในครั้งนี้นะครับโอ้โหน่าสนใจมากครับไม่ว่าจะเป็นจ๊ะอาสยามลูลูลาล่าอาสยามแมนมณีวันอาสยามนุชวิลาวันอาสยามโอพจนาอาสยามโบดำลำซิ่งอาสยามและหนุ่มๆวงโต๊กโตอาสยามนั่นเองนะครับโอ้ยฟังแค่ชื่อศิลปินก็น่าไปแล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปนะฮะย้ำเลยนะฮะชมฟรีครับแล้วก็ลุ้นรับของรางวัลกันด้วยนะครับศิลปินก็ตัวจริงเสียงจริงครับไม่มีก๊อปปี้โชว์อย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับเอาละฮะหมดเวลารายการของเราในวันนี้แล้วนะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนที่ใจดีครับที่ทำให้เกิดงานคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ ร่วมเฉลิมฉลองโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่เลเยอร์เค้กถูกใจถูกใจใครๆก็อยากชิมยาสีฟันซิสเทมมาสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์เสริมกรอบป้องกันฟันผุเพื่อฟันแข็งแรงครีมหมักผมโลแลนเนทูราหมักเร็วนุ่มนานใช้แทนครีมนวดผมได้เลยใหม่เพรียวคอฟฟี่สูตรคลีออกสลาซองเขียวดีท็อกซ์พุงยุบกินปุ๊บ clean ปั๊บยาหมองน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา ไลปอนเอฟมะกรูดสูตรใหม่ Extra Clean เหนือกว่าเดิมขจัดคราบมันขจัดกลิ่นคาว แป้งหอมเอนแชนเทอร์เพราะความหอมคือเสน่ห์ของผู้หญิง ศูนย์ สอง หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า True Move H สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H Yamaha Spark แอล เอ็กซ์ ทนจริงประหยัดจัง ถูกใจชีวิตดีดี น้ำปลาแท้ตราปลาหมึกฉลากเหลือง ปรุงเติมจิ้มเหยาะขวดเดียวอยู่ We Gift ทำให้เรื่องผู้หญิงเข้าใจง่าย Ready เครื่องดื่มให้พลังงานแบบพอดีพอดี พร้อมดูดี ดื่ม Ready โอ้โห ขอบคุณมาก ๆ ครับ วันนี้ผมวีเจจ๊อบจี้สบายดีทีวี
ไปด้วยไปด้วยไปกาฬสินธุ์
อะไรนะ
ไปด้วยไปด้วย
จะไปด้วยเหรอ
ไปด้วย
อ้าวได้เลยฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งต่อไปกับสบายดีทีวีสัญจรของเรานะฮะ อยากไปกาฬสินธุ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นคราวนี้ต้องเต้น เต้นแต่หัวตัวไม่ต้องเต้น
โอ้โหสบาย
ถ้าทำได้ได้ไปเลย
ครับผมยอมยอมยอม
อ้าว เชิญเลยครับ เต้นเลยครับ เต้นแต่หัวตัวไม่ต้องเต้น เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดจริงๆมันจะอ่อนไปกาฬสินธุ์กันมานี่ไปล่ามมา
ปัญญาอ่อน ไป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 
ไปกาฬสินธุ์ไปพวกเรา ไปกาฬสินธุ์เอ้ย
สบายดีทีวีสัญจร